มาลองร้านอาหารค่ะ ใกล้ๆโรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์วิจัย พอดีพ่อมาหาหมอ ก็เลยมาลองที่ร้านนี้เลย อิงบุญชอบอาหารแขกๆใช่ไหมคะ มีเมนูอะไรบ้าง
บอกว่าไม่มี trans fat
เหรอ ไม่แฟตด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ไป ตอนแรกจะเข้าตรงนั้น เขาบอกให้เข้าด้านข้าง ตรงนั้นน่าจะเป็นครัว สวยมากเลยเหรอคะ ป่ะเข้าไปก่อนเลยลูก
มามีมาด้วย
สี่ที่
หนูนั่งไหนหนูจะนั่งนี้หรือนั่ง
อันนี้คือน้ำมันมะกอกไหมคะ
น้ำมันมะกอกกับบอลซามิก
อ๋อ
เขาก็ใช้จิ้มขนมปัง นี่ เอ็ดหาที่จอดรถนาน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่มีคนออก
โอ้โห กินกับผักด้วย
อ่าก็ทานแบบนี้แหละค่ะ มัน แล้วแต่เราชอบจิ้มอะไรนะ
<laughs> ฟินไหม
อืม
อร่อยถูกใจ
อืมอร่อย
น้องไอมาจากไหนเนี่ย ให้ลูกชิมก่อน
อ่าอันนี้เฟิร์นกินกินกับเอส
มันตื้นมันตื้น
<laughs> ชิมเลย
ชิม มันมีคน วันทุกวัน
อืม
ร้านไหนไหนก็